นะคะเว้าง่ายๆว่ามีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้เราจึงขึ้นมาเว้าแล้วก็เราจึงขึ้นมาเฮ็ดในการทำช่องแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันแต่ละช่องจะคนหลายสไตล์บางคนมักเต้นเต้นโชว์บ้างเฮ็ดคลิปวนบ้างนะคะทุกคนแต่บังอรชอบคุยในหน้าไลฟ์สดบังอรก็ไปในหน้าไลฟ์สดนะคะทุกคนประมาณนี้บางคนก็ไลฟ์แบบ StreamYard ก็มีนะคะแต่บังอรขึ้นมาแบบไลฟ์ธรรมดานะทุกคนเพราะว่าการที่บังอรขึ้นมาไลฟ์ธรรมดาคือนะคะทุกคน Wi-Fi เราไม่มีนะคะเราสมัครรายเดือนนะคะเราก็อยู่แบบสิปะถะของเรานี่แหละเราอยู่แบบพอเพียงของเรานี่แหละเพื่อนคนไหนที่พร้อมบวกก็ลงมานะคะเพื่อเรารู้จักเพื่อนเพื่อนคนไหนพร้อมบวกก็ลงมาเพื่อนคนไหนไม่พร้อมบวกที่คอมไม่ที่คอมเมนต์ก็ไม่ต้องลงมาก็คือแค่นั้นจบบ่บ่เว้าง่ายๆว่าบ่บ่อยากแบบคล้ายๆว่าบ่อยากเป็นเรื่องดราม่าบ่อยากเป็นเรื่องไอ้นี่กับหมู่รบราฆ่าฟันกับเพื่อนนะคะประมาณนั้นแหละไม่อยากเป็นคนที่แบบว่าไอ้ให้หมู่ได้คิดลบนะคะทุกคนเราไปเราไปดีมาดีไปคิดบวกๆนี่แหละใครต้องการกำลังใจจากเราก็คือบางคนก็มีทรัพย์หลายนะคะทุกคนบางคนก็มีเครื่องหลายอย่างเช่นมาม่าน่ะการเติมคอมนี่เหมือนกันนะคะทุกคนตามเติมคอมเติมคอมไม่เป็นอีเมลเดียวมันก็ไม่อยู่เข้าใจว่าทุกคนต้องการเติมคอมเติมทรัพย์ให้เรานะคะทุกคนแต่บางคนนะคะบางคนหลายท่านนะคะหลายท่านทีเดียวนะคะที่แบบเติมคอมแต่ Wi-Fi ตัวเดียวกันอีเมลตัวเดียวกันแต่มันก็หลุดนะคะทุกคนแล้วก็บางคนเห็นหน้าเราบางครั้งนะคะทุกคนเห็นหน้าโปรไฟล์เราสวยพอลงมาเห็นแล้วโอ๊ยเลิกติดตามก็มีนะคะทุกคนประมาณนั้นในในในหลายแง่หลายมุมนะคะหลายสถิติด้วยนะคะทุกคนเราไม่ใช่ว่าเราจะผ่านอะไรช่วงเวลาอะไรมันมาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลังคาไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเรานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะเราไปในสางสาย YouTube นะคะเราต้องการเพื่อนต้องการทรัพย์ต้องการกำลังใจต้องการสิ่งที่ดีต้องการคนช่วย support นะคะประมาณนั้นนะคะทุกคนเราต้องสมมติว่าเครื่องพี่นุ่งไม่หาเครื่องเอาบังออนไปมอบให้ห้าเครื่องหมดนะคะแล้วก็บางคนจะเข้าใจว่าเฮามอบให้หมดแล้วเฮาสิไปคล้ายๆว่าบางครั้งมันก็ต้องมีเวลาของเราบ้างบ่บ่แม่นว่าคนพันคนสิไปภายในมื้อเดียวมันไม่ได้นะคะจะไปดูคลิปเพื่อนภายในวันเดียวมันไม่ได้จะไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูคลิปเพื่อนแม่นบ่คะทุกคนเพราะว่าบางคนเขาก็มีนะคะเขามีภาระหน้าที่ครอบครัวมีการมีงานนะคะทุกคนถ้าบังออนนะคะไม่ติดงานนะคะบังออนก็ไปนั่งดูให้ได้คือเราต้องเติมเราต้องเติมเน็ตเติมหยังก็ต้องไปดูให้เพื่อนนี่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทุกคนบางคนไม่พร้อมที่จะมาดูให้เราเราก็ไม่ได้ว่านะคะเราไม่ต้องการบังคับนะคะเราบ่ต้องการบังคับให้เจ้ามาเบิ่งให้ข่อยนะคะทุกคนข้อยบ่ต้องการบังคับว่าเออข่อยต้องเจ้าข่อยต้องไปเบิ่งให้เจ้าต้องต้องไปเบิ่งให้ข่อยเราต้องการใจนะคะทุกคนใจแลกใจเท่านั้นนะคะทุกคนใจแลกใจคือคนคิดดีๆนี่แหละนะคะทุกคนถ้าคิดพร้อมบวกดีๆนี่แหละไปหากันนะคะคือคนที่เฮาคิดดีนำกันนี่แหละคนเอาทุกคนพูดจริงๆนะคนที่เขาผ่านไปนะคะทุกคนผ่านไปแล้วผ่านมานะคะทุกคนบางคนเจอกันเนี่ยเจ็ดเดือนที่คอยเรียนที่นี่รู้จักกันแทบหมดทุกคนแล้วนะคะเจ็ดเดือนที่เรารู้จักกันอยู่ตรงนี้นะคะ บางคนเป็นรุ่นพี่เก่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำช่องมาแล้วสิบปี สิบห้าปี เขาก็อยู่ในวงการนี้นะคะ ทุกคน คือพูดง่ายๆ ใจแลกใจกันนะคะทุกคน คือว่าง่ายๆว่าไปด้วยใจ ซื่อด้วยใจนะคะ ทุกคน บังอรไม่เคยคิดลบกับใคร บอกตรงๆว่าไม่เคยคิดลบกับใคร แต่ถ้ามาแรงคอมเมนต์มาไม่ถูกต้อง บังอรก็ใส่เหมือนกันนะคะ ทุกคนประมาณนั้นแหละ ไม่ได้ขี้พูดว่า ข่อยบ่ได้หวานเด้อทุกคน ข่อยบ่ บ่ได้หวาน ข่อยเพิ่มเจ็บเนาะค่ะทุกคน บางคำบางที่นะข่อยก็พร้อมที่จะเจ็บอยู่นะทุกคน บางครั้งบางทีก็พร้อมที่เหน็กเจ็บเหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปไม่น่าหวานแบบหน้าตานะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่นงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ